มาแพ็คการ์ดกันค่ะทุกคน มีน้องๆ อยากให้ทำคลิปแพ็คการ์ดอีกได้เลยนะคะ พอดีว่ามีออเดอร์เข้ามาพอดีเลย เราก็จะมาเริ่มจากการพัน masking tape ก่อนเลยนะ และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 2 ของการแพ็คการ์ดของพิงนะคะ ถ้าเกิดว่าแพ็คไม่ถูกหรือทำไม่ถูกตรงไหนเนี่ยทุกคนแนะนำได้เลยนะ ส่วนการ์ดที่ขายได้วันนี้ก็จะเป็นการ์ดเนสเล่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยไม่มีการ์ดขายแล้วนะ ไม่ต้องทักมานะคะ เราก็จะเริ่มจากการแพ็คการ์ดเลยค่ะ ดูตำหนิให้เรียบร้อย จากนั้นก็เอาน้องใส่ซองใสแบบนี้เลยตอนต่อไปก็มาเตรียมของแถมกันค่ะ
ขั้น
ของแถมแรกก็จะเป็นการ์ดซันสูนะคะพิงขอแวะมาทำการแพ็คการ์ดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
พี่
กลัวการ์ดจะเป็นรอยค่ะ เราก็จะเอาการ์ดเนี่ยใส่เฟรมการ์ดให้เรียบร้อยนะ คลิปที่แล้วมีคนแซวจั่วปังพี่พิงเต็มเลย จะบอกว่าที่พี่พิงไซส์นั้นนะคะ เพราะว่าพี่พิงเคยขายสติกเกอร์ แล้วตอนนี้จั่วปังไซส์นั้นอะเหลือเต็มเลยก็เลยไม่อยากซื้อใหม่มาที่การแพ็คการ์ดของเราต่อนะคะ
กลับ
อันนี้ก็จะเป็นของแถมที่เราแถมให้กับลูกค้านะคะ จะบอกว่าเยอะมากๆ แค่ของแถมก็คุ้มแล้วทุกคนคิดว่าของแถมหมดแล้วยังค่ะ
ถ้า
ต่อไปก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ได้มาจากเกาหลีนะคะ อันนี้ก็จะแถมไปเลยแบบจุกๆเนื่องจากเจ้าของร้านนี้เนี่ยชอบเครื่องเขียนมากๆนะคะ
เนื่อง
ของที่แถมไปก็จะเป็นพวกของกระจุกกระจิกแล้วก็เครื่องเขียนน่ารักและขอสารภาพกับทุกคนตรงนี้เลยว่าการขายการ์ดเป็นแค่ธุรกิจบังหน้า
และ
แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยอยากจะเล่นแพ็คการ์ดกับทุกคนมากกว่าของแถมจะขาดสิ่งนี้ไปไม่ได้เลยก็คือเยลลี่ซันสูตรจะบอกว่าที่บ้านมีเยอะมากเอาไปแบ่งๆกันนะและนี่ก็จะเป็นของแถมที่เราแถมให้ทั้งหมดนะคะ
ของ และ
แต่ยังไม่หมดค่ะยังเหลือกระดาษด้วยแอบกระซิบว่ากระดาษอันนี้นำเข้าจากเกาหลีเลยนะ
แอบ
แล้วพี่พิงค์ห่วงมาก แต่อยากจะแบ่งให้คนที่ซื้อการ์ดได้ลองใช้กันเดี๋ยวต้องมีคนคอมเมนต์แน่เลยว่าพี่พิงค์คะขอเป็นเวอร์ชัน
เดี๋ยว
ASMR ได้ไหมคะ อยากจะลองฟังแบบฟินๆดูคลิปด้านบนได้เลยนี้ของแถมแล้วก็ของที่เราตั้งใจเตรียมไว้ก็น่าจะครบแล้วค่ะ
ตอน
เราก็จะเอาน้องเนี่ยมาใส่ซองแบบนี้ทุกอันเลยนะ และนี่ก็จะเป็นคลิปแพ็คการ์ดครั้งที่ 2 ของพี่พิงค์เป็นไงบ้างคะทุกคนฟินไหมถ้าเกิดว่าพี่พิงค์ทำอะไรไม่ถูกคอมเมนต์บอกกันได้นะ